มาลัยลืมคำน้องเข้าเมืองฟ้ามาแล้วสามปี จดหมายพยอมที่มี พี่ก็ยังศึกษา กำลังมีน้อง ให้พี่รอวันน้องคืนมา อมในบักแต้ <laughs> ยำบ่ขาดก็อมเอา อมในบักแต้ อมไว้ อมให้มันอ่อนก็ดูดกิน ในบักแต้ ในบักแต้ชนิด ชนิดแกะแตด <laughs> อมไว้
Don't do that.
<laughs>
Oh my god.
มึงว่ากูเป็นบ้าติอีนี่ เป็นบ้าอีหลีล่ะกูมีใบบ้าอยู่เดะ <laughs>
Tu fais Ah. C'est avec le téléphone. Ah, ok.
<laughs>